มันกว้างดีครับผม
ครับ โน
ตัวนี้ เป็นแม่ของเพชรมั่นคงนะครับนี่ตัวนี้ ลุงติ๊กบอกว่าเป็นแฝด มาสามรุ่นแล้ว
อ่า
นี่อยู่ประมาณ
แฝดสามรุ่น
สี่ สูงเท่าไหร่ลุง
ก็ หนึ่งสี่สอง
ร้อยหกสิบ
ประมาณนั้นนะ
หกสิบห้า ไม่ได้
ประมาณร้อยหกสิบสองหกสิบสามเลยอย่างต่ำ
เท่าแม่น้ำตาลนั่นแหละ
อืม
แต่ว่า นี่เขาอ่างกว่า
ครับ ยืนให้ดูหน่อยลูก
คันช้อนใหญ่อย่างเงี้ยเจ๊อย่าทำน้อง
อันนี้เขาพันช้อนใหญ่ใช่ไหมลูก
กับคันช้อนใหญ่
ครับ ชื่อแม่อะไรนะครับลุง
แม่บุญมี
แม่บุญ
แม่บุญมี
นมเขาเป็นไรลุงเนี่ย
นมแต่ก่อนเนี่ยมัน มัน
ต้องต้องรีดไหมแบบเนี้ย
ไม่ไม่รีดนะฮะแต่ก่อนเนี่ยมันออกลูกมาลูกมันตายแต่นี้มันก็อักเสบ
อืม
อืม
แล้วก็มัน มันไอไออ่ะมันกระโดดเข้าลวดหนามเกี่ยว
อืม
อืม
เริ่มก็หายนะก็ไม่เป็นไรนั่นเส้นไหมเส้น
ครับ
นี่ขันเดี๋ยวโดนลวดหนาม
แม่เจ้าเพชรมั่นคงนะครับ เล็บเท้าเล็บอะไรนี่ลุงแต่งไหมครับลุง
ไม่ได้แต่งฮะอย่างนี้เล็บกะลา
อืม ครับ
จะ
อืม
เป็นแต่ก่อนเป็นควายงานนะต้องเอาเล็บอย่างนี้แหละ
ครับ
ครับ
ตอนนี้มันก็รุ่นต่อรุ่นมาเรื่องเรือปัจจุบันเล็บกะลาคือมันหนา
อืม ครับ
แต่ก่อนถ้าลากไม้ลากอะไรถ้าเล็บตีนเป็ดอะเล็บยาวมันฉีกหมด เหยียบ
อืม
อืม
ตอมั่งลูกหลาดีลูกหลังมั่ง
ครับ
ครับ
ต้องหาเล็บอย่างนี้ควายงานแต่ก่อนเพราะว่า เล็บกะลามจะหนาไม่ต้องไปตกแต่ง
พวกนี้ไม่เข้าหรือว่าอยู่กับลูก
ลูกอ่อนปล่อยปล่อยลูกนก
อ๋อครับ